ทียัง อ๋อโอเคอ๋อโอเค อันนี้ อันนี้จากจากมาจากมาจากภูเก็ตนั่งเครื่องมาเหรอ มา มาก่อนหน้านี้แล้วมาหาน้องโดยเฉพาะ ทำงานด้วยแล้วก็ตั้งใจด้วยเป็นแฟนคลับด้วยมาจากภูเก็ตด้วย โอ้ งั้นเอาปฏิทินไปไปขอลายเซ็นน้องซะนี่ขอบคุณนะครับ โอ้ มาจากทั่วสารทิศเลยเพื่อนๆนะครับ พี่ๆเขาตามแม่อันนี้
เด็กดื้อ
อุ้ย
เวฟป้าเด็กดื้อ
อันนี้แม่ทำจากใครของแม่เหรอ
สั่งสั่งมาจากจีน
สั่งมาจากจีนมาดูดู
สั่งให้น้องเด็กดื้อเลยเด็กดื้อเด็กดื้อเวฟป้ามันหมุนได้ด้วยนะวิ่งยกล้อได้
ดูดู นี่ ดูดู ดูเพื่อนๆ เดินยังไงวิ่งยังไง
นี่ดูดิดูดิมันยกล้อระวัง
คุณผู้ชม เหมาะมาก
เวฟป้ากระจายเลย
เหมาะกับเด็กดื้อมากสั่งมาจากจีนเลยขอบคุณมากฮะโอเคนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวรอมอบให้กับน้องโดยตรงเลยนะโอ้โหแบบเยอะมาก ตอนนี้เขาตกใจว่าเรามาทำอะไรรวมตัวกันตรงนี้นะฮะแค่ตรงนี้จะไม่ใช่จุดที่เราจะรวมพลกันนะประตูเก้าแต่ว่าเรามาหลบร้อนก่อน อู้ เมื่อกี้ชอบอ่ะชอบชอบ <laughs> เออ มีความสุขจังขนาดดูผ่านไลน์โอ้น่ารักมากนะครับ อืม
ขนมมา
อุ้ยอุ้ยมาโอ้ย
จากนครพนม
มามาขออนุญาตขออนุญาตเข้ามาโทษทีฮะขอโทษทีครับจะชื่ออะไรครับ
อุ้ยสวยจังชื่อแจง
พี่แจงมาจากนครพนมตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะ
ใช่
เดินทางมาตั้งแต่วันไหน
เมื่อวาน
เมื่อวานมากับใคร
นอนกับใครเหรอ
มากับใครฮะ
มากับใครมาคนเดียวค่ะ
กลับวันไหนฮะ
กลับวันอาทิตย์ค่ะ
กลับวันไหนที่มาใกล้ๆได้ไหมเออได้ปฏิทินยัง
ยังเลย
งั้นจัดให้นะครับ ชื่อพี่แจงมาจากนครพนมอีสานบ้านต้อมเองนะครับนี่เดี๋ยว
ในบ้านเดียวกัน
เราเอาไปขอลายเซ็นจากน้องนะครับขยับมา
จะแทรกซึมเขาได้ไหมเนี่ย
ได้ไม่ได้วันนี้ขอให้ได้เจอน้องก็พอ
เนาะ
นะครับเพราะว่าคนคนมันเยอะนะครับโอกาสในการจะถ่ายรูปคู่อาจจะยากแต่ถ้าเกิดใครถ่ายทันถือว่าโชคดีไม่ถ่ายทันเราก็เก็บภาพรวม
ได้
นะฮะขอบคุณมากพี่แจงขอบคุณครับขอบคุณ
เอาขนมมาฝาก
อุ้ยขอบคุณครับพี่แจงขอบคุณครับ
ไม่อร่อยก็ด่าได้
แจงขอบคุณครับจากด้อมธนวัน อ๋อ สวยจังพี่แจง แจงไม่ใช่แจน เขาชื่อแจงไม่ใช่แจน นะฮะเออ อ๋อแบ่งแบ่งกันครับจากแฟนคลับเอามาให้เบนซ์แฟนคลับพี่แจงเอามาแบ่งให้ด้วยนะครับน่ารักน่ารักใช่ ผมอยู่นะวะ ใช่ น่ารักน่ารัก
พี่แจงครับไม่ใช่พี่แจนครับ
มือถือร้อนไหมครับอากาศเย็นอยู่ครับไม่ร้อนไม่ร้อนสบายสบาย
ผมมีที่เป่าอยู่นะ
อ่าใช่
ที่เรา
อ่ามันอยู่ในแอร์อยู่ใช่ครับก็เลย ใช่ ก็ให้เพื่อนๆดักไว้แหละทุกคนพร้อมพร้อม standby วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับก็มีหลายๆคนที่ไลฟ์ก็สามารถดูได้หลายๆมุมกล้องเนาะใช่ชอบมุมไหนก็ดูได้อะไรแบบนี้ครับ
ใช่ครับ เราเราชอบมุมไหนเราเลือกโพสต์ดูได้เลยครับ
ใช่ แต่นี่สายทำคลิป แน่นอนเขาน้องก็ถือกล้องได้ภาพได้มุมดีกว่าแน่นอน
อาอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับแต่ดูอีกทีนึงครับ
โอ้น่ารัก คนเริ่มเยอะไม่ใช่แค่เริ่มสิเนาะตอนนี้เริ่มแบบ
ครับ
สวยหล่อด้อมนี้ทุกคนมีพี่จูนหายแจนแจนถึงไหนแล้วเจนิต้าถึงไหนแล้ว
ก็ดังไง ก็ดังไง
เบนตัดคลิปลงยอดล่ะคะน้องยอดบอกต้อมว่ากำลังขับรถมาเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าน้องถึงไหนแล้วเป็นห่วงน้องเพราะว่ารอโปสการ์ดจากยอดอยู่ นะครับ
ไอ้ภูมาเมื่อกี้
น้องปกเกล้าก็อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับเสียดายไม่ได้มา อืม นะครับเดี๋ยว เจ้าชายคุมอเตอร์เวย์ไม่เกินโอเคมีใครมา มีใครมาอีกบอกต้อมนะ ต้อมจะดึงเข้ากล้องให้หมดเลย ไม่ตรวจมือถือใช่ไหม ไม่ หมายถึงตรวจอะไรเอ่ย ไม่มีไม่ไม่มีว่านะอืมอะไรนะครับ พี่กรีนหลบอยู่
คนเริ่มเยอะแล้วพี่มองมาแล้ว
อ๋อโอ้
ใช่เขาเริ่มมากันเต็มแล้ว
เยอะมากเดี๋ยวห้าโมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวพี่แจนรอแจนมาก่อน รอเจนิต้ามาก่อนเดี๋ยวเราจะไปจัดระเบียบพร้อม standee พร้อมของนะครับให้ทุกคนถ่ายรูปบริเวณนั้นแล้วเต่ามาแล้วฮะ เยอะมากครับเยอะมากแต่ว่า ตอนนี้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผม pan กล้องให้ทำไมผมถึงไม่ pan เพราะว่ามันมีติดรูปคนอื่นไงแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตก่อน แป๊บนึงนะฮะ อืม แป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตก่อน อ่าเพราะว่ามันมีผู้ นี่ครับใช่หมดเลยนะฮะเนี่ยใช่หมดเลย นี่ครับใช่หมดเลยฮะเนี่ยใช่หมดเลยน้องออฟเข้ามาเนี่ยฮะใช่หมดเลยเนี่ยดูดิฮะนี่ใช่หมดเลยนะ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยเนี่ยใช่หมดเลยมีคนหลบกล้องด้วยนี่ใช่หมดเลยนี่ใช่หมดเลย แล้วนั่งอยู่อีกนะฮะแล้วอีกจุดหนึ่งอยู่บริเวณสวัสดีครับแม่นี่เนี่ยใช่หมดเลยแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนั่งอยู่เก้าอี้ฝั่งนู้นบริเวณที่ รับอินทวาประตูหนึ่งตรงนู้นอีกที่นั่งรออีกเยอะมาก พี่ประสิทธิ์ไหมสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อน มาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากติกาเราต้องเข้ากล้องนะแป๊บหนึ่งนะสวัสดีครับโอ้โหขออนุญาตเข้ากล้องหน่อยทั้งคู่เลยขออนุญาตนะฮะ มาจากแถวไหน กรุงเทพย่านย่านไหน
สายไหม
สายไหมโอ้ยมากันเป็นคู่นี่คือ
ไม่ใช่
เอาเพื่อนได้เลยปฏิทินทั้งคู่ยังไม่ได้ใช่ไหมได้ อ่ะ ขอบคุณน้องเปรี้ยวนะครับพี่คุณผู้ชายพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับ
แนนแนน
เอาใกล้ๆก่อน พี่แนน
แนนครับแนนครับ
พี่แนนติดตามน้องคุยอันนานหรือยัง ห้าหกเดือนแล้ว ห้าหกเดือนแล้ว ชื่นชอบอะไรในตัวน้องขุยอัน สวยอย่างเดียวเลย น่ารักด้วย แค่นี้เหรอ เชียร์ด้วย เชียร์กับใคร เชียร์กับใคร โอเค เดี๋ยวตะวันสวยๆก่อนให้โชว์ก่อน ว้าว
ของของใครของมัม everyday for mom
มัม อ๋อ everyday for mom เขาฝากมา มอบอันนี้ให้เลยนะฮะนี่ เอาไปขอลายเซ็นด้วยนะคนสวยสลับกันมานี่แต่ชื่ออะไรคะ
ชื่อคิมค่ะ
คุณคิม คุณคิมครับ ติดตามขุยอันนานหรือยัง
อ่า เดือนเก้า
เดือนเก้าชอบอะไรในตัวขุยอัน
สวย
สวย
ทัศนคติดี น่ารัก
mindset ดีทัศนคติดีน่ารักนะฮะ น่ารัก น่ารักเหมือน
เหมือนพี่
<laughs> รับรองว่ามีการขอวาร์ปแน่ๆทำไมด้อมขุยอันมีแต่คนสวยช่วยตอบเขาหน่อย
ก็โฮสสวยค่ะ
อืม ก็เลยสวยด้วย
ใช่
งั้นรับไปปฏิทินของขุยอัน ขอบคุณคุณเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับ นี่อย่าลืม อย่าลืม ตัดรูปแล้วก็แคปคนสวยๆไปลงด้วยนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับ โอ้โห น่ารักมากนะฮะ น้องเบนซ์ฝากดูแล เอฟ ซี เราด้วยนะครับ โอ้น่ารักมาก จ้างมาปะเนี่ย <laughs> ไม่มีจ้างครับ มาแบบด้วยใจล้วนๆ สวยอ่ะ เธอเลือกมาสำ <laughs> เบนซ์นะใครเขากล้องดึงมาเข้ากล้องพี่ต้อมด้วยนะฮะ อ่าฮะ พี่ต้อมขอวาร์ปหน่อย <laughs>
อู้สองเอ็มแล้วเหรอ
ฮะ แม่ฮะ
นี่
ฮะ
บอกนี่เขาว่าหวัดดีแล้วก็เขาให้กูเลยวะ
อะไรฮะ
นำบัตรกูเลย
มีคนมาทักทายแม่นะครับ มาทักทายบอกว่า สวัสดีครับแม่ชินบี แฟนคลับหรือไม่ฮะ ฝากนามบัตรนะครับเพอุดหนุนลูกเพอุดหนุนที่ร้านด้วย
ได้เหมือนกันด้วย นี่ นี่
เออ
สองว่าปากกูอะ
เดี๋ยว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 ห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามใช้คำหยาบก่อนห้าม
ไม่ใช้ไม่ใช้
เออโอเคโอเคเออ ไม่มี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 อยู่ ไม่คือใช้ใช้ได้ใช้ได้นะฮะแต่ว่าช่วงเวลานี้เสียว <laughs> เพราะว่าอะไรวะมันเป็น signature มันเป็น character ของแม่ คือไม่มีอะไรผิดเลยแต่ว่าเสียวก่อนเออ
เอามาบอกแล้วว่าใครทักอะเอาซองมาทำไมให้นำบัตรวะไม่เห็นได้ตังค์เลยอะ
โอ้
แก
โพสต์การ์ดสวัสดีครับโอ้ได้เลย
ยังไง
อ่าเดี๋ยวปฏิทินได้ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายแป๊บนึงแม่อ่า มา แต่มีข้อแม้เราต้องเข้ากล้อง มีข้อแม้ต้องเข้ากล้อง เดี๋ยวมาสามคนเลยสามคนเลย มาจากแถวไหนกัน
มาจากประชา มาจากประชาอุทิศแล้วมาเจอกันบนรถเมล์
เอาเจอกันคนละ
รถเมล์
ชื่ออะไรผู้ชายเข้ากล้องก่อน พี่เน่งนะครับพี่พี่เน่งมาจากแถวไหนนะ พระรามสองคนนี้ ชื่ออะไรนะซัน นี่เขาเนี่ยเดี๋ยวต้อง present ดูดูโอ้โห สวยมากอ่ะเนี่ยชื่ออะไรคะ ชื่อยงยีรับไปเลยในฐานะที่หน้าตาดีในฐานะที่สวยอย่าลืมไปขอลายเซ็น มา นะนี่มีหรือยังเคยสั่งไหม
สั่งแล้วแต่ไม่ได้
จริงปะเนี่ยจริงมา เอาไปในฐานะที่หน้าตาดีแล้วทำ
นี่ก็สั่ง
ช่อดอกไม้มาจากธันวันนะฮะขอบคุณมากน่ารักมาก
ลางานมาเลยนะ
โอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ เยอะมาก
อยากถ่ายรูป
โอ้เยอะมาก เยอะมากเลยมีแต่คนสวยๆครับโอ้โห เหลือเชื่อคุณผู้ชมครับ
เอาเป้ใบ
แฟนคลับด้อมทันตะวันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดึงมีคนบอกว่า ความน่ารักเป็นเหตุสังเกตได้มานี่ก่อน
ต้องเอาขนมกลับไป
ชื่ออะไรอีกทีหนึ่ง ชื่อสัญญายุทธยุทธอะไรฮะ พิมพ์มาได้ไหมทุกคนขอวับ <laughs> ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับโอ้น่ารัก
ก็ทำ
โอ้สุดยอดเลย น่ารักมาก น่ารักมากพี่เน่ง
ตะวันอยู่ให้กำลังใจขอบคุณนะ
หล่อมากเฮ้ยที่พูดเป็น อะไรอ่ะโอ้น่ารักมาก น่ารักมากโอ้น่ารักมาก โอ้น่ารักมากอ่ะโอ้น่ารักมากน่ารักมาก โอเคนะครับโอ้น่ารักมากน่ารักมากด้อมทานตะวันมีแต่คนสวยใกล้ๆกันเลยครับใกล้ๆมาครับ
แล้วเป็นกล้องหน้าด้วย
โอ้สวยมาก
ขอวางของหน่อยได้ไหม
โอเค เดี๋ยวยอดมาถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
มันไม่เต็มจอ
ตายแล้วเขาใส่สูทร้อนที่หาย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคนเยอะคนเยอะ
โอ้ยครับ
ไม่ผมนึกว่าถ่ายกล้อง
เยอะมาก บริการยอดยอดยอดไม่เกินโอ้โห ดูเดี๋ยวดู ดูใส่สูท
ผมมาเป็นการ์ดให้น้องครับ
ดู
พร้อมพร้อมเสิร์ฟมากเลย
ย้อนย้อนโปรการมา โปรการมาโปรการมาด้วย
การ์ดอยู่ดู
โอ้โห
อันนี้ของน้องฟ้า
ท่านประธานใส่สูทมา
นี่เงิน
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้เป็นแฟนคลับเข้ามามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยขออนุญาตนะครับขออนุญาตไม่ได้เตะอ่างนะครับผมนี่ชื่อพี่อะไรคะ พี่ปูมาจากแถวไหน
มาจากแถวบ้านน้องยอดเลย
โอ้น่ารักมากเดี๋ยวขอดูดอกไม้หน่อยได้ไหม
ในนี้แฟนคลับ
เอ็ม วี พี เอาไปที่บ้าน
โอ้โหเยอะมากสวยมากครับพี่ปูขอบคุณครับ นะฮะ
ปากกาใครขโมย
ย้อนใส่สูตรมาคุณผู้ชม
ยอดต้องเป็นไอ้สุดไทย
ย้อนใส่สูตรมา ย้อนจัดเต็ม
ต้องต้องให้ยอดโชว์
เฮ้ย โอ้โหน่ารักเฮ้ยขอขอรูปนี้ได้ นี่แชร์ครับ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยไปแล้ว โอ้สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ต้องยกเลยครับก่อนอุ้ยสวัสดีครับ นี่ใครมาถึงยังไม่ได้นะ มารับโปสการ์ด โอ้โหยอดไหนดูดูดูโอ้ดันมาเขาไปตัดเต็มเลยโอ้โหเยอะมาก
อย่าอย่าวู่วาม
เดี๋ยว
ยอดว่าอันนี้ไว้นี่
นะขออนุญาตนะครับเพื่อนๆขออนุญาตนะครับผมขอเช็คแบตเตอรี่แป๊บหนึ่งสัญญาณจะหายโอ้โห
ยอดยอดอันนี้แตก
สุดติ่งกระดิ่งแมว คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน หกพัน คนอยู่ตรงนี้ครับไม่ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนมาแล้ว รอรอนี่พี่แอร์ พี่แอร์โอ้ จ้าอุ้ยขอบคุณครับ
ดิฉันต้องเปิดดูก่อนคุณ
เฮ้ยเอาเช็คก่อนเช็คก่อน
เราเช็คดูก่อนไหม
standee มาแล้วเช็ค standee ก่อนเลย
ว่างามไม่งาม
เดี๋ยวเรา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 เก็บเรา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 ขยับมาในโซนตรงนี้กันนะครับตอนนี้ ใช่อ่ะเราเราหลบเราหลบทางเดินของผู้โดยสารก่อนนะใช่ โอ้ย โอ้โห
นี้
โอ้นะพี่สวยมากเดี๋ยวห้าโมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกโอเค
เราดู standee ก่อนเนาะ มาไม่ค่อยละเอียดนะ
มาจับมาจับก่อนมา
ภาพไม่ละเอียดนะคะ
สวยมากแค่นี้ก็ได้ว่าโคตรละเอียดแล้วพี่เอ
อันนี้ อันนี้คุณแจนส่งมาให้ทีหลัง
สวยมาก
อันนี้ภาพไม่ละเอียด
เดี๋ยวค่อยไปดูเต็มเต็มเอาดื่มมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูเต็มเต็มกัน
อันนี้งามไหม
นะฮะ โอ้ย
ต้อมอันนี้งามไหม
สวยมากสวยสวยสวย คุณผู้ชม
แต่อันเนี้ย
สวยมาก สวยมากจัง
ได้นะ
ได้พี่
ขอดูคุณภาพไวนิลก่อน
ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว standee อีกนึง
จอประตูเก้า
เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวที่ประตูเก้าประมาณสักห้าโมงครึ่งนะฮะเพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่
เฮ้ยรูปนี้มีประโยชน์ที่เราส่งให้ดี
ใช่สวยมาก
ก็กูดอยู่นะ
สวยมากจอร์จสวยมากเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ลงไปสวย
เก็บไว้ก่อนเพราะตรงนี้ยังไม่นั่นอ่า เบนเบนมามาเก็บมาเก็บอันนี้ให้พี่ต้องก่อนโอ้โหขอบคุณน้องเบนน้องเบนจะช่วยดูแล
ขอดูอันนี้ก่อน
นะขอดูอีกอันหนึ่งมา เบนลืมนะครับผมให้น้องเบนช่วยดูแลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มานี่
คุณเบนคุณเบนจัง เบนจี้จัง
พี่เอ พี่เอ ตัวจริงสวยมาก น่ารักมาก
เรียบร้อยมาก
เราเนี่ยถ้าเกิดไม่ใส่ฟิลเตอร์ไม่รอดนะแต่พี่เอ โคตรน่ารักเลยโคตรน่ารักเลยอันนี้คือ
เฉพาะด้อมนี้
คนทำ standee ทุกอย่างให้ในวันนี้ที่พูดกันในไลฟ์วันก่อนว่าพี่เอจะทำ standee ให้ฟรี นะครับมา
แป๊บนึงพี่จะขอทักไลน์แป๊บ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายห้าโมงครึ่งนะเรารวมตัวจะได้มีเวลาถ่ายกับ standee กัน ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวจะไปรวมตัวข้างนอก
กูไม่ห่วงอะไรห่วงตังค์
อันนี้คือให้กราฟิกทำให้อันนี้คือให้แม่แม่เขาถือ
เราขยับออกมาจากทางเดินมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับอ่าสวัสดีครับ เออได้ครับ
เดี๋ยวไลฟ์แป๊บนึง
ครับได้ครับ
โอ้พี่ต้อมเดี๋ยวน้องน้องขออนุญาต
ได้ได้ทักทายกันทักทายกับแฟนคลับก่อน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสเดี๋ยวผมให้แป๊บนึงพี่ พี่ต้อมเดี๋ยว
โอ้
ผม
ฝากหลานน่ะ
ได้ครับ
โอ้ได้ครับ
อย่าลืมอย่าลืมเอากลับนะ
เดี๋ยวผมให้ได้ได้ ได้ได้
มันไม่ค่อยละเอียดมันไม่ค่อยละเอียดแต่ภาพนี้
พี่ต้อมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอไลฟ์สักห้านาทีนะเดี๋ยวให้เนยเก็บคลิปแป๊บ
อันนี้ค่ะอันนี้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ก็
อ่า อ่ะมา
อันนี้ได้ อันนี้พอได้ไหมคะ
ได้สวยมากอันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้คือเอ่อ hand pop ค่ะ
hand pop
hand pop นะคะ
hand pop คุณผู้ชมค่ะ
ให้แม่แม่เขาถืออันนี้ค่ะอันนี้ภาพจากเน็ตแต่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่
สวยมาก
นี่ทำให้ให้กราฟิกทำให้
สวยมาก สวยมาก โอ้โห
เอามาให้
สวยมาก
ชาวด้อมของน้องคุยอัน
อย่างงาม
สวยมากสวยมาก
ด้อมทานตะวันด้อมทานตะวัน
พี่เอขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนด้อมทานตะวันนะฮะ
อันนี้ได้ไหม
ขอบคุณแทน Sunflower Family น่ารักมาก
ยินดีค่ะยินดียินดียินดี
น่ารักมาก โอ้สวยมากเดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเอาไปข้างนอกมันจะใช้ เวลาได้ถ่ายรูปใช้เสียงดังได้มากกว่านี้
ได้เลย
นะครับอ่าขอบคุณมาก น่ารักขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ด้านนอกนะครับขอบคุณพี่เอมาก
โอเคเราดูอันนี้ก่อน
นะครับ โอ้ใช่
อันนี้คือทั้งหมดของ
เดี๋ยว ได้ได้อ่ะเบนเบนช่วยช่วยพี่เอหน่อย
ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ตรวจแต่ไม่ได้ดูเลย
ยอดขึ้นไลน์ได้เลยขึ้นไลน์ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ได้หน่อยพี่
ได้เลยอ่ะขอบคุณมาก
พอดีเนยอยากได้โมเมนต์เล็กน้อย
มากอันนี้น้องเบนเอออะไรครับ ได้ได้ได้ขอบคุณค่ะ
ได้
ทุกคนจ๋าโอ้โห
ได้
ที่
จ๋า ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ให้กราฟิก
ถ้าผมต้องยนต์
ได้เลยนะ โอ้ยเหลือเชื่อได้ได้เลยครับพี่เน่งได้เลย
แป๊บนึงนะ
คนเยอะมาก
ไม่ที่ทำออกมาแล้วไม่งาม
เดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์เกิน้
โอ แนะนำคุยอันเหรอฮะ
เขียนอะไรก็ได้แล้วก็ลายเซ็น
พี่เขาจะเอาไปให้คุยอันเอาไปให้คุยอันเซ็นใช่ไหมครับโอ้น่ารักนะให้ เอฟ ซี เขียนตรงนี้น่ารักมาก บอกว่า
รู้ว่า เอฟ ซี มากัน
โอ้นะฮะคิดว่าอะไรดีอะครับ
เนอะค่ะ
อืม
สั้นๆแต่
อืมโอน โอ้โห
เหมือนโจรมาก
โอ้โห เขาให้ เอฟ ซี แล้วก็จะไปให้คุยอันนะขอบคุณนะคะได้โปสการ์ดยัง
ได้ได้เดี๋ยวผมแจกให้พี่
โอเค โอ้โหสวยไหมไอพี่ปอสวัสดี อ๋อพี่สวัสดีครับพี่ปอไหม พี่ปอคือพี่สาวตั้งแต่สมัยทำงานอยู่บริษัทอ่า ที ที เอฟ International นะครับพี่ปอขอบคุณมากพี่ปอเป็นแฟนคลับไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอกันในเป็นเมนชาลีแล้วก็คุยอันด้วย
ได้ได้เดี๋ยวผมไปกัน
พี่ปอครับ มาพี่ปอด้วยน่ารักมากพี่ปอขอบคุณมากครับน่ารักมาก เออ อุ้ยใช่สวยมากนี่พี่ปอเป็นฝ่ายบุคคลตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับ ขอบคุณครับพี่ปอขอบคุณครับน่ารักมากคิดถึงนะครับพี่ปอ คิดถึงนะครับเดี๋ยวให้รักชาเลียคุยอันแล้วก็ทุกด้อมไปนานๆนะครับพี่ปอขอบคุณครับเออโหน่ารักมาก นะ
ปากกามีแฟลช
ใช่ไปได้เลยไปได้เลยไปได้เลยทุกคนไปได้เลยไปได้เลยมูฟไปแล้วก็ไปจัด เดี๋ยวไปจัดระเบียบตรงข้างนอกเลย ได้
เพื่อนๆมาใครเอาปากกาเอาโอเคครับพี่
เดี๋ยวเราจะมูฟเพราะคนมันเป็นร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราจะมูฟไปเพื่อว่าไม่รบกวนเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้โดยสารสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมานี่มานี่ได้ค่ะ เออ อ่ะตัวเองมา มาแล้วก็ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อนีโม
มาจากแถวไหน
มาจากพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ
อุ้ยมาได้กี่โมงไม่ไกล
มาประมาณสี่โมง
งั้นเอาโปสการ์ดไปขอลายเซ็นน้องนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขนะขอบคุณครับขอบคุณน้องเปรี้ยวด้วยนะครับ เดี๋ยว move เดี๋ยวเรา move ไปข้างนอกเลยขอบคุณน้องเปรี้ยวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปได้แล้ว โอ้ใช่ใช่ได้ค่ะได้ค่ะได้เลยนะครับขอบคุณครับ จอดเดี๋ยวเรา move ไปข้างนอกเดี๋ยวไปจัดแจงสวัสดีครับ อ่าอ๋อยอดให้ให้พี่ว่าอีกอันหนึ่งด้วยครับ ได้ ได้ยัง เดี๋ยวเรา move ไปด้านนอก เดี๋ยว เดี๋ยวเรา move ไปด้านนอก
ไป
สวยมาก ครับสวัสดีครับโอ้โหคนเยอะมาก นะครับนี่ โอ้ยน่ารักมากขอบคุณเลย คนเยอะละเดี๋ยวเราจะมูฟไปด้านนอกละ นะฮะโอ้โห เสื้อเหลืองสวย <laughs> เสื้อเหลืองสวย ผมไม่ได้บิวเพื่อให้มันแบบโอเวอร์นะทุกคนจ๋า วันนี้ ทิ้งช่วงเวลาแบบนี้ไปนานมากๆเวลาที่คึกคักแบบนี้ไปนานมากจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร่างกาย
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนเลยนะครับผม
ไม่คิดว่า
โอ้เพื่อนๆคนเยอะเพื่อนๆเยอะมากเลยข้างหลัง
นะครับต้องพยายามจะ take care ดูแลในฐานะที่แบบ ด้อมทานตะวันแล้วก็ทุกๆด้อมเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราจะ
ผมไปดูพี่รอบๆดูดูโอ้เพื่อนๆพี่ดูดิ
move ไปข้างนอก เดี๋ยวเรา move ไปข้างนอกแล้วใครพร้อมก็ไปพร้อมได้เพราะมันร้อนใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปจัดแจงตำแหน่งก่อน
เพื่อนๆเยอะมาก เป็นเป็นจิ๊กจุง น้องรักแอบถ่ายเป็นจิ๊กจุง
โอ้โห
เป็นน้องชายน้องชาย
เยอะมาก
สวัสดีครับ
ขนาดดูตัวนี้นะครับหลายๆช่องมียอดมีน้องออฟมีหลายคนไลฟ์ลองลองดูได้เลยนะครับทุกคนจ๋าโอ้โหเบนซ์พาพา เอฟ ซี เออไปเลยเริ่มนั่งละเริ่มพาไป อยู่ประตูเก้าออกตรงนี้แล้วก็เดินย้อนไปประตูเก้า เดี๋ยวต้องเก็บของก่อน
ครับ
อ่า
เอาเลยเนี่ยบัตร
ใช่ใช่ ผมว่าเจ้าหน้าที่เริ่มเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาละยอด
เดี๋ยวกี่โมงกี่โมง เบนมากี่โมง
ตะวันกันก่อนนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปประตูเก้า อ่ะฮะเดี๋ยวผม
ออกกำลังกายเมื่อกี้ผมเพิ่งเดินมานะพี่ต้อม
ได้ได้ชาร์จชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อน
เก้า ไม่ได้เต็มอยู่
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เบนจี้จุงน้องรัก
อ่าเบนซ์รู้จักใช่ไหมเดินขึ้นแล้วก็ย้อนขึ้นไปตรงประตูเก้าเลย
อ่ะเมื่อกี้ผมรถจอดตรงนู้น
อ่าอ่าใช่อ่า
ได้ได้ได้มันต้องขึ้นข้างบน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
ได้ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปประตูเก้าไปรอน้องนนท์กันไปเดินเดินเดิน
ใช่ใช่ เดี๋ยวเบนซ์ใช่ครับ
จะไลฟ์ไปไหมอ่ะ จะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปรอประตูเก้าเพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ใช่แต่ถ้าเกิดหลายๆคนยังไม่พร้อมยังร้อนอยู่ก็อยู่ข้างในก่อนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องจะพาไปตำแหน่งที่
นี่นี่เอาติดไว้อยู่
เอ่อ